ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
บ้าเอ๋ยเจ้าลูกกลมๆนี้คือพิษปีศาจเยือกแข็ง เฉินเซี่ยงสูดหายใจเขาได้กลิ่นไอเย็นจากมัน จึงรู้ว่ามันเป็นพิษปีศาจเยือกแข็งนอกจากนี้เขายังสังเกตเห็นว่าลูกกลมนั่นไม่ยอมสัมผัสก้อนหยกเบื้องล่างที่เป็นกลไกหากหยกก้อนพวกนี้ถูกสัมผัสนั่นหมายความว่าลูกกลมที่เหมือนมุกอสูรของคังคกนักพรตน้ำแข็งแบบนี้คงมีอยู่นับพัน ยามนี้เขารู้สึกขอบคุณซุนเทียนสยบปีศาจมากที่ทำให้เขาได้ครอบครองกายทองคำสยบปีศาจเพราะถึงเขามีเกราะเทพเต่าทมิฬต่อให้มีร้อยชีวิตก็ยังไม่พอเพราะลูกกลมที่อัดแน่นไปด้วยพิษปีศาจเยือกแข็งเบื้องหน้าสามารถสังหารผู้เชี่ยวชาญได้เป็นจำนวนมาก หลังสกัดกลั่นแก่นอสูรของคังคกน้ำแข็งจะได้เม็ดแก่นอสูรที่ระเบิดยามสัมผัสร่างคน คงจะสกัดกลั่นมันด้วยทักษะกลั่นสวรรค์ เฉินเซี่ยงจ้องมองทางผ่านเขาคิดว่าเทพผู้สร้างก็คงเป็นผู้สร้างที่นี่ขึ้น ส่วนเจ้าแห่งจักรพรรดิกัดกลั่นแก่นอสูรคังคกน้ำแข็งเมื่อสองผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังร่วมมือเป็นไปไม่ได้ที่ทางผ่านนี้จะธรรมดา เขาลอยตัวอยู่กลางอากาศไม่ให้เท้าสัมผัสก้อนหยกจากนั้นนำดาบมังกันครามออกมาเมื่อแสงสีครามจากดาบฉายไปยังก้อนหยกเหล่านั้นเขาก็เห็นร่องรอยของกลไกเขาตำหนิตนเองที่ไม่รีบเอาดาบมังกันครามออกมาแต่แรก หลังจากเม็ดยารากหยกเขียวและดอกมังกรหยกเริ่มออกฤทธิ์พลังของเขาก็ฟื้นคืนหลายส่วนเขาโคจรพลังพยุงร่างให้ลอยเข้าไปใกล้ประตูเบื้องหน้าช้าๆในมือของเขายังถือดาบมังกันครามหวังจะใช้ป้องกันการจู่โจมจากประตูบานนั้น ประตูเบื้องหน้าเปล่งแสงสีขาวฉากั้นเป็นม่านพลังป้องกันแต่ดาบมังกันครามของเขาก็ทะลวงม่านพลังนั่นได้แต่เมื่อจะนำดาบใส่เข้าไปในช่องที่เป็นรูกุญแจเขากลับสัมผัสได้ถึงพลังที่น่าสะพรึงกลัวราวกับเผชิญหน้ากับสัตว์นักพรตที่ทรงพลังปะทุขึ้นจากด้านหลัง เจ้าจะเข้าไปไม่ได้ เสียงคนผู้หนึ่งกล่าวมันจู่โจมเฉินเซี่ยงด้วยพลังที่มากพอจะสังหารเขาได้แต่ในจังหวะนั้นเองเกราะเทพเต่าทมิฬได้ต้านรับพลังการจู่โจมและผลักร่างของเขาผ่านม่านพลังพร้อมกับดาบมังกันครามที่เสียบเข้าช่องกุญแจพอดี อาการบาดเจ็บที่เพิ่งจะดีขึ้นแต่กลับต้องพบกับการจู่โจมที่รุนแรงซ้ำทำให้อาการบาดเจ็บหนักกว่าเดิมกระดูกทองคำของเขาแตกหักเส้นลมปราณฉีกขาด เขาหันหน้ากลับไปมองพบชายวัยกลางคนที่สวมชุดคลุมดำทั่วร่างแผ่ปราณมังกรที่รุนแรงมันคือมังกรสายฟ้าที่น่าจะมาจากเขตสวรรค์หรือหากกล่าวมันคือมังกรสวรรค์ คาดไม่ถึงว่าเกราะเทพเต่าทมิฬจะอยู่กับเจ้าด้วยชายวัยกลางคนเผยสีหน้าอิจฉาทั้งเกราะเทพดาบเทพและค้อนเทพไม่ว่าผู้ใดย่อมอิจฉา เห็นที่คงปล่อยเจ้าไว้ไม่ได้ ชายวัยกลางคนคำรามซัดฝ่ามือส่งสายฟ้าสายใหญ่ที่แปรสภาพเป็นมังกรทยานเข้าใส่เฉินเซี่ยง เขาแตกตื่นพลางโคจรพลังทั้งหมดคุ้มกายหักสายฟ้านั่นปะทะร่างเขาไม่รอดแน่แต่ในเสี้ยวพริบตานั้นเองประตูสิงโตกลับเปล่งแสงสีขาวก่อเกิดเป็นหลุมขาวดูดร่างของเฉินเซี่ยงเข้าไป สายชายของชายวัยกลางคนปะทะเข้ากับประตูอย่างรุนแรงส่งผลให้เส้นทางทั้งหมดสั่นสะเทือนกลไกทั้งหมดถูกกระตุ้นมุกสีเขียวปรากฏขึ้นรอบทิศเข้ากระหน่ำระเบิดใส่ชายวัยกลางคนในพริบตา หลังจากถูกหลุมขาวดึงดูดเข้ามาเฉินเซี่ยงปรากฏตัวยังทุ่งหญ้าแห่งหนึ่งเบื้องหน้ามีภูเขาสิงโตขนาดยักษ์ย้ายลักษณะดูราวกับแกะสลักให้เป็นรูปร่างของสิงโตจริงๆลักษณะของมันคล้ายภูเขาสิงโตในแดนสวรรค์ชั้น10ผิดแค่ไม่มีต้นไม้เป็นเพียงภูเขาหินเปล่าๆเท่านั้น เกือบไม่รอดเจ้านั่นสมควรเป็นมังกรสวรรค์ มังกรน้อยไม่ได้ก่อเรื่องในแดนสวรรค์ หรือว่านางจะไปตระกูลมังกรจักรพรรดิในเขตสวรรค์ เฉินเซี่ยงเป็นกังวลอย่างที่สุดตระกูลมังกรสวรรค์หรือตระกูลมังกรจักรพรรดิในเขตสวรรค์ก่อร่างขุมกำลังในเขตสวรรค์มานานหลายปีพวกมันย่อมมีทรัพยากรมากมายและน่าเกรงขามเป็นอย่างมาก เฉินเซี่ยงนอนนิ่งบนพื้นอย่างไร้กำลังแหงนมองท้องฟ้าที่มีเมฆรูปร่างเป็นสิงโตลอยอยู่เมื่อเหลือบมองไปยังพระอาทิตย์ลักษณะของมันดูเหมือนสิงโตอ้าปากและมีเพลิงปะทุออกมาจากปากของมัน สถานที่แห่งนี้เหมาะกับเจ้าแห่งจักรพรรดิมาก เทพผู้สร้างและเจ้าแห่งจักรพรรดิเกี่ยวข้องกันยังไง การที่ได้มาสร้างสุสานให้แบบนี้นับว่าไม่ธรรมดา เฉินเซี่ยงหลีตามองดวงอาทิตย์รูปร่างสิงโตแต่จู่ๆเขากลับเริ่มหวาดกลัวเพราะมิติแห่งนี้น่าสะพรึงกลัวถึงแม้มันไม่มีแหล่งพลังหนุนเสริมแต่มันกลับคงรูปอยู่ได้ สุสานนี้ไม่ธรรมดา เฉินเซี่ยงกินดอกมังกรหยกเข้าไปอีกสองกลีบดันร่างลุกยืนและหันมองไปยังภูเขาสิงโตบริเวณที่เป็นหัวของมัน เขาเห็นเป็นลักษณะคล้ายสิงโตอ้าปากในปากเป็นรูขนาดใหญ่ซึ่งน่าจะเป็นทางผ่านเข้าไปภายใน เขายังไม่กล้ามุ่งไปเพราะร่างกายของเขายังบาดเจ็บต้องใช้เวลาสักระยะในการฟื้นฟูเมื่อครู่เขาเกือบเอาชีวิตไม่รอดในเมื่อหลงเสวี่ยอีไม่อยู่ข้างกายเขาแล้วเขาต้องระวังให้มากขึ้น ข้าว่าอาจารย์ของตาแก่คงไม่ได้บอกแน่ว่าตำแหน่งที่เขาลงทัณฑ์ปีศาจตั้งอยู่นั้นอยู่หน้าประตูนรกพอดีนั่นน่าจะเป็นความลับของที่นั่น เฉินเซี่ยงนั่งนิ่งและขบคิดเรื่องต่างๆเขาคิดว่าความลับต่างๆที่ทราบคงมีส่วนที่เกี่ยวข้องกัน ยามนี้เขาไม่เก็บดาบมังกรครามเพราะไม่อยากไปกระตุ้นโดยกลไกเหมือนก่อนหน้าหลังจากผ่าน20วันเขาก็ฟื้นฟูร่างกายอย่างสมบูรณ์เขาดีใจที่ตันเถียนผสานกับทะเลเทพไม่งั้นการจู่โจมของมังกรสวรรค์ก่อนหน้านี้ตันเถียนของเขาอาจถูกทำลาย เขายังห่างชั้นกับมังกรสวรรค์มากเกินไปและป้องกันมันได้ไม่กี่กระบวนท่าเท่านั้น หวังว่าในสุสานของเจ้าแห่งจักรพรรดิจะมีสมบัติที่ทำให้ข้าพอใจ เมื่อถึงรุ่งสางเฉินเซี่ยงกับดาบมังกรครามก็มุ่งหน้าไปยังภูเขาสิงโต ท้องฟ้าเหนือสุสานของเจ้าแห่งจักรพรรดิมีมังกรขนาดยักษ์ย้ายกว่า10ตัวบินวนอำพรางกายไปกับท้องฟ้าพวกมันพ่นพลังที่รุนแรงจู่โจมประตูสีดำที่เป็นทางเข้าสุสานแต่ประตูกลับแข็งแกร่งและไม่ได้รับความเสียหาย แม้เป็นมังกรสวรรค์นับสิบผสานการจู่โจมยังทำลายปราการป้องกันรอบนอกของสุสานไม่ได้นั่นหมายความว่าการป้องกันของสุสานทรงพลังมาก ทำลายการป้องกันของมิติไม่ได้มีแต่ต้องเข้าไปด้วยร่างมนุษย์แต่ในนั้นก็มีพิษปีศาจเยือกแข็งเต็มไปหมดต่อให้เป็นร่างจริงของเราก็ยากจะต้านทาน โจมตีต่อไป มังกรสวรรค์ทั้ง10ผสานการจู่โจมด้วยพลังที่รุนแรงกว่าเดิมทำให้ภูเขาน้ำแข็งภายในดินแดนหิมะน้ำแข็งพังทลายเสียงมังกรคำรามดังสะท้อนไปทั่ว เฉินเซี่ยงที่อยู่ภายในสุสานไม่รู้ว่าภายนอกกำลังมีมังกรสวรรค์นับสิบรุมจู่โจมสุสาน เขาเดินช้าๆไปยังภูเขาสิงโตทุกก้าวย่างเป็นไปด้วยความระมัดระวังเพราะไม่อยากไปกระตุ้นกลไกนอกจากนี้ที่นี่ยังเงียบสงบมากจนทำให้ภูเขาสิงโตดูน่ากลัว ระยะทางไปถึงภูเขานั้นไม่ไกลแต่เฉินเซี่ยงกลับรู้สึกว่าตนใช้เวลานานมากเพราะยามที่เขาเดินถึงภูเขาทั่วร่างก็อาบโชกไปด้วยเหงื่อทุกย่างก้าวเป็นไปอย่างยากลำบากทั้งยังต้องใช้พลังมหาศาล ทำไมเป็นแบบนี้ เขาหันหลังกลับไปมองเส้นทางที่ผ่านมาเพราะยิ่งเข้าใกล้ภูเขาเขายิ่งรับรู้ได้ถึงแรงกดดันที่มากขึ้นจนทำให้เขายากจะหายใจ เขาแหงนหน้ามองไปยังปากสิงโตเขาต้องเดินไปให้ถึงที่นั่นเขาไม่กล้าข้ามมิติเพราะกลัวจะไปกระตุ้นบางอย่างเช่นกลไกหรือข่ายพลังที่น่าสะพรึงกลัว เขาหยุดพักอยู่ครู่หนึ่งเมื่ออาการเหน็ดเหนื่อยดีขึ้นเขาก็เริ่มใช้พลังเทพควบคุมร่างกายทำให้ตนเองลอยขึ้นไปยังปากสิงโตแต่ทันทีที่ลอยขึ้นเขากลับสัมผัสได้ถึงแรงกดดันมหาศาลกดตัวเขาลงมากันพื้นทันที เกิดอะไรขึ้น แรงกดดันมหาศาลกดทับร่างของเขาไว้จนยากจะลุกทั่วทั้งร่างแนบชิดไปกับพื้นดิน ไม่นานนักแรงกดดันที่ปรากฏก็หายไปเขายันตัวลุกนั่งสูดหายใจเฮือกใหญ่เมื่อครู่เขารู้สึกราวกับถูกสะกดไม่ให้ขยับเคลื่อนไหว หรือข้าต้องค่อยๆเดินไป เขาแหงนหน้ามองขึ้นไปข้างบนและเลิกกังวลทุกสิ่ง ผิวนอกของภูเขาสิงโตเรียบลื่นไม่มีที่ให้ปีนป่ายเขาจึงตั้งใจจะเดินดูรอบๆเพื่อหาที่ปีนไม่งั้นเขาก็ต้องปีนขึ้นทั้งแบบนี้ซึ่งจะใช้เวลานาน แต่ยามนี้เขาไม่ต้องเดินสำรวจแล้วเพราะเขาพบบันไดที่ทอดยาวขึ้นไปถึงปากสิงโต เขาอยากใช้เคลื่อนคล้อยก้าวสวรรค์ออกสำรวจแต่เมื่อฉุกคิดว่าที่นี่ไม่ธรรมดาจึงไม่กล้าเขาไม่อยากพบเจอปัญหาที่ไม่จำเป็น เขาเริ่มเดินขึ้นไปตามขั้นบันได100ขั้นแรกเป็นไปอย่างง่ายดายแต่อีก100ขั้นถัดมากลับก้าวเดินได้อย่างยากลำบากราวกับมีภูเขาทับร่างเอาไว้ ไม่ธรรมดาจริงๆผ่านไป300ขั้นแข้งขาของเขาก็ไร้เรี่ยวแรงราวผ่านการเดินมานานแสนนาน มาได้แค่นี้เองเหรอ เฉินเซี่ยงหันมองข้างล่างตำแหน่งที่เขาอยู่ไม่สูงจากพื้นมากนัก ยามนี้เขาเหนื่อยอ่อนทุกๆ100ขั้นที่เดินเขาจะก้าวเดินได้ยากลำบากมากขึ้น เขาหอบเหนื่อยและพยายามฝืนเดินไปทีละก้าวพร้อมกับเหงื่อกายที่ไหลริน ผ่านไป500ขั้นเขาก้าวเดินต่อไปไม่ไหวเขาต้องพักก่อนจะเดินต่อไป เขานำศิลานักพรตออกมาหลายก้อนดูดซาบพวกมันเพื่อฟื้นฟูพลังหลังจากฟื้นฟูได้ไม่นานเขากลับต้องขมวดคิ้วเพราะเมื่อหันมองกลับลงไปและนับจำนวนขั้นใหม่กลายเป็นว่าเขาเพิ่มขึ้นมาได้450ขั้น ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อครู่เขานับได้500ขั้นเต็ม บัดซบบันไดเคลื่อนไหวได้ จะไม่ให้ข้าพักเลยหรือไง นี่มันข่มเหงกันชัดๆเฉินเซี่ยงดูดซับพลังจากศิลานักพรตพลางสังเกตด้านล่างไม่นานเขาก็เห็นขั้นบันไดที่จมลงไปในพื้นดินหากไม่สังเกตเขาก็มองไม่เห็น ดูเหมือนจะพักไม่ได้ไม่งั้นได้ถอยกลับมาที่เดิมแน่เฉินเซี่ยงนำแก่นอสูรของสัตว์นักพรตออกมาโคจรทักษะปีศาจกลืนกินดูดกลืนเอาพลังงานศักดิ์สิทธิ์ภายในออกมาทดแทนพลังของตน เขาก้าวเดินอย่างต่อเนื่องแต่ก็หยุดพักเล็กน้อยหลังจากผ่านไป100ขั้นยิ่งสูงขึ้นไปแรงกดดันที่เขาได้รับก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นแต่เขาก็หยุดฝีเท้าไม่ได้ไม่งั้นจะไม่สามารถเข้าสู่เขาสิงโต สุสานของเจ้าแห่งจักรพรรดิมีทั้งดวงตะวันจันทราและดาราจึงมีกลางวันและกลางคืนเฉินเซี่ยงใช้เวลาตั้งแต่ยามบ่ายจนถึงค่ำแต่กลับเดินได้เพียง100ขั้นเท่านั้น ไม่รู้ว่าที่ปากสิงโตนั่นจะเป็นทางเข้าของสุสานหรือเปล่า เฉินเซี่ยงบ่นกล่าวในใจหากรู้ว่าจะเป็นแบบนี้เขาคงไม่มาตั้งแต่แรกเขาต้องรีบกลับเตรียมรับมือการจู่โจมที่โลงศพมังกรปีศาจหากใช้เวลาที่นี่นานเกินไปเมื่อยามที่เขากลับไปทุกสิ่งอาจไม่เหลือ หากให้ผู้อื่นต้านรับการจู่โจมโดยที่ตัวเขาไม่ได้มีส่วนร่วมเขาจะรู้สึกผิดเป็นอย่างมาก หากมีทางให้ออกจากที่นี่เขาก็จะกลับไปทันทีแต่หลังจากเข้ามาในสุสานเขาก็ไม่พบทางออกเขาหวังว่าปลายทางที่ต้องการจะอยู่ที่สุดขั้นบันไดนี้ ภูเขาสิงโตมีขนาดใหญ่และสูงกว่าหมู่เมฆบนท้องฟ้าเขาเดาว่ายามนี้คงยังมาไม่ถึงครึ่งทางบางทีจำนวนขั้นบันไดอาจทอดยาวถึง100,000ขั้นเลยก็ได้ หากเป็นทั่วไปอย่าว่าแต่แสนขั้นต่อให้เป็นล้านขั้นก็ไม่เป็นปัญหาแต่ที่นี่ยามนี้ทุกย่างก้าวราวกับแบกภูเขาทั้งลูกขึ้นไปด้วยที่สำคัญยิ่งสูงก็ยิ่งเดินได้ยากขึ้น เขาก้าวเดินพลางด่าทอถ้ายังเร็วได้แค่นี้ไม่รู้ว่านานขนาดไหนกว่าจะถึงตอนนี้ข้าเดินทางมาดินแดนน้ำแข็งบราณได้1เดือนอีก3เดือนขุมกำลังพวกนั้นจะรุมล้อมนิกายสยบมังกรถ้าพวกเขตสวรรค์และมังกรสวรรค์ร่วมด้วยหวังว่าคนในนิกายจะไม่ต่อต้านและปล่อยให้พวกมันยึดครอง เมื่อคิดถึงเรื่องมังกรสวรรค์เขาก็นึกถึงเสวียอีเพราะยามนี้ไม่รู้ว่านางอยู่ที่ไหนเขากังวลคาดไม่ถึงว่ามังกรน้อยจะเป็นจักรจริงๆหลังจากนี้นางคงแข็งแกร่งหากได้นางอยู่ข้างกายข้ายามนี้ข้าคงมีวิธีที่จะปีนขึ้นไปได้เร็วขึ้น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ